เมื่อวานนี้นะครับทางด้านของสหรัฐนั้นมีการประกาศออกมาครับว่าจะเก็บภาษีจากคู่ค้าหลักของเขา 3 เจ้า ไม่ว่าจะเป็นจีน
ค่ะ อ่า
กลุ่ม EU แล้วก็บราซิล
ค่ะ ค่ะ
บราซิลกับ EU เนี่ยว่าจะโดนกันไป 30% ทีเดียว ตัวเลขนี้จะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของยุโรปอย่างไร เดี๋ยวเรามาติดตามกันในเบรกนี้ครับ
ค่ะไปพูดคุยกันนะคะกับคุณไชยวัฒน์ คมโสภาพงศ์ค่ะ CFP ผู้อำนวยการกลยุทธ์การลงทุนบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน MFC จำกัดมหาชนค่ะสวัสดีค่ะคุณไชยวัฒน์ค่ะ
สวัสดีครับคุณไชยวัฒน์ครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณแพงแชร์ครับ
ครับผมล่าสุดเรามีการประเมินไหมครับว่าถ้าเกิดว่าอเมริกาเนี่ยเขาเก็บภาษีจากยุโรป 30% จริงๆเศรษฐกิจของยุโรปนั้นจะได้รับผลกระทบไหมครับ
ครับ ก็อย่างที่เราเห็นนะครับว่าตอนนี้อเมริกาเนี่ยพยายามจะเพิ่มรายได้นะครับ แล้วก็เก็บภาษีจากทุกประเทศทั่วโลก แล้วยุโรปเนี่ยก็ ถือว่าเป็นหนึ่งในนั้น เพราะว่าถ้าเราไปดูตัวเลขดุลการค้าเนี่ยก็เกินดุลต่อเนื่องมาจนปัจจุบันณปี 2024 ปีที่แล้วเนี่ยก็เกือบแตะระดับ 200,000 ล้านยูโร นะครับ ถ้าถามว่าจะกระทบเศรษฐกิจยุโรปขนาดไหนก็ต้องบอกว่า ถ้าให้ประเมินผลกระทบเรื่องของ GDP นะครับอาจจะเร็วไปในตอนนี้นะครับ เพราะว่าตัวเลขอย่างที่เราทราบมันยังไม่ final นะครับ ยังไม่แน่นอนนะครับ แต่ในมุมของตลาดหุ้นเนี่ยก็ได้รับผลกระทบเชิง sentiment ไปแล้วนะครับ เมื่อวันศุกร์แล้วก็เมื่อคืนวันจันทร์เนี่ยก็เห็นว่าหุ้นยุโรปเนี่ยก็ปรับตัวลดลงนะครับ แต่ถ้าเราเจาะเข้าไปหน่อยนะครับ ไปดูว่ายุโรปเนี่ยจะตอบโต้ได้หรือไม่ ก็ต้องบอกว่ายุโรปเนี่ยปกติแล้วครับเขาจะส่งออกนะครับ พวกสินค้านะครับที่เป็น สินค้าหลักๆ อย่างเช่น พวกชิ้นส่วนยานยนต์นะครับ สินค้าแบรนด์เนมหรือว่าพวกยานะครับ พวก healthcare เนี่ยไปทางอเมริกาค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วตรงนี้เองที่ทำให้สหรัฐขาดดุล แต่ขณะเดียวกันเนี่ยยุโรปเขาก็นำเข้านะครับ พวกสินค้าเทคโนโลยีจากอเมริกา อย่างเช่น พวกเทคโนโลยี cloud นะครับบริการพวก Microsoft Azure Amazon Web Service เนี่ยครับหรือว่าพวกบริการทางการเงินGoldman Sachs BlackRock นะครับ แล้วก็พวก media ต่างๆ Digital Ad พวก Meta Alphabet ไอ้พวกนี้เองอาจจะเป็นจุดที่ทำให้ยุโรปเนี่ยสามารถตอบโต้ได้นะ ก็คืออาจจะมีการ แบนหรือว่าจำกัดพวกซอฟต์แวร์ต่างๆของสหรัฐนะครับ แล้วก็มาพึ่งพิง เทคโนโลยีในประเทศมากขึ้นนะครับ หรืออีกเคสหนึ่งเขาอาจจะไม่ตอบโต้ก็ได้นะครับ อาจจะเลือกไปหาตลาดใหม่ๆแทน อย่างสินค้าแบรนด์เนมเนี่ย แต่เดิมเนี่ยขายดีในอเมริกาเหนือใช่ไหมครับ ก็อาจจะมุ่งไปทางเอเชียมากขึ้นอะไรอย่างนี้ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องบอกว่าสุดท้ายแล้วการเจรจาเนี่ยมันยังมีเวลานะครับ ถึงวันที่ 1 สิงหาคมนะครับเพื่อแก้ตัวเลขให้ต่ำกว่าระดับ 30% ได้ ซึ่งมันก็ยังสามารถยืดหยุ่นได้อยู่นะครับ
ค่ะถ้ามองในลักษณะแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะเรามีการประเมินไหมคะว่าในกลุ่มหุ้นตัวไหนที่หรือกลุ่มไหนนะคะที่น่าสนใจเป็นพิเศษเพื่อหลีกเลี่ยงผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ
ครับกลุ่มที่เป็นกลุ่มส่งออกนะครับก็แน่นอนอาจจะได้รับผลกระทบเชิงลบนะครับในเชิง sentiment ตลาดนะแต่ว่ากลุ่มที่หลีกเลี่ยงนะครับแล้วก็ได้รับผลกระทบเนี่ยน่าจะจำกัดนะครับก็อย่างเช่นกลุ่มที่เป็น domestic play นะครับหรือว่าพวกหุ้นธนาคารนั่นเองครับหุ้นธนาคารยุโรปเนี่ยก็เรามองว่านะครับ มีโอกาสนะครับที่จะได้รับผลกระทบจำกัดแล้วก็อาจจะ perform ได้ดีนะครับในช่วงเวลานี้ซึ่งต้องบอกว่า ปกติแล้วครับธนาคารยุโรปเนี่ยเขาจะเป็นการดำเนินธุรกิจแบบดั้งเดิมนะครับก็คือว่าได้เงินฝากมาแล้วก็ปล่อยกู้คล้ายๆกับแบงก์ไทยนะครับจะไม่เหมือนแบงก์ทางฝั่งของสหรัฐที่เน้น trading นะครับเอาเงินไปเทรดหรือว่าทำพวกเรื่องของ derivative ต่างๆนะครับซึ่งที่ผ่านมาต้องบอกว่าธนาคารยุโรปเนี่ย ไม่ค่อย perform นะครับเพราะว่า7ปีที่แล้วเนี่ยดอกเบี้ยมันต่ำหรือว่าติดลบแต่ปัจจุบันเนี่ยหลังโควิดมาหลังสงครามยูเครนรัสเซียเงินเฟ้อมันสูงนะครับ ECB ก็ขึ้นดอกไปต่อเนื่องนะครับทำให้ยุโรปเนี่ยกลับมา ได้กำไรนะครับในฝั่งของ Net Interest Margin อีกครั้งหนึ่งก็คือปล่อยกู้แล้วได้ กำไรเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นจุดเด่นนะครับที่ทำให้โครงสร้างของธนาคารยุโรปเปลี่ยนไปนะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าราคาหุ้นนะครับทำจุดสูงสุดใหม่ในรอบ 17 ปีนะครับนับตั้งแต่วิกฤตซับไพรม์นะครับเราก็เลยมองว่าหุ้นธนาคารยุโรปเนี่ยน่าจะเป็นไฮไลท์ในช่วงเวลานี้ถ้าเราจะลงทุนในตลาดหุ้นยุโรปนะครับ
ครับ ครับผมมีกองไหนเป็นกองเด่นครับตอนนี้
ครับกองที่น่าสนใจนะครับของเราก็จะมีกองทุนเปิด MFC European Bank นะครับหรือว่า MEU Bank นะครับก็จะลงทุนนะครับล้อนะครับผลตอบแทนตามดัชนีอ้างอิงก็คือตัวสต็อกยุโรป600 แบงค์นะครับซึ่งจะมีการกระจายการลงทุนนะครับประกอบด้วยหุ้นขนาดใหญ่นะครับธนาคารเนี่ยประมาณ 17 ประเทศในทวีปยุโรปนะครับแล้วก็ ลงทุนเนี่ยกระจายไปประมาณสัก40 กว่าธนาคารนะครับทั่วทวีปยุโรปนะครับ
ครับผมได้ครับวันนี้ขอบพระคุณมากเลยครับคุณไชยวัฒน์ครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ